หล่าหล่าหล่า เอื้อยสิพาซุมโตไปเบิ่งดอกไม้ที่เอื้อยประคบประหงมมาหลายปีแม่นบ่ มื้อนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เออ บัดนี้ ไปเบิ่งดอกโป๊ยเซียนที่เอื้อยปลูกมาหลายปีแม่นบ่ แล้วบัดนี้ มันก็สิมีตำนานในการปลูกเดะ ว่าดอกไม้เหล่านี้ที่เอื้อยได้มานั้น ได้มาด้วยสาเหตุอะไร ไป เดี๋ยวเอื้อยสิพาซุมโตไปเบิ่งเด้อ อันนี้คือดอกโป๊ยเซียนที่เอื้อยปลูกไว้มาหลายปีอยู่หน้าเรือนแม่นบ่ บัดนี้ เอ้า เดี๋ยวเอื้อยสิพาไปเบิ่งใกล้ใกล้เด้อ มันสิประกอบไปด้วย <laughs> ใช้คำว่าประกอบไปด้วย อันนี้ตำอิฐเลยเนี่ยมันคือดอกโป๊ยเซียน ต้นสีชมพูบานใหญ่ เออ สีชมพูบานใหญ่ ตอนนี้หาสีดั้งเดิมมันบ่พ้อแล้วเด้อล่ะ เบิ่ง เอื้อยสิให้เบิ่งดอกที่งามงาม เออ เบิ่งช่อนี้มีแตนพร้อม ระวังแตนตอดเด้อซุมโต เบิ่งใกล้ใกล้เนี่ย เอ้า ปึ๊บ นี่มีแตนพร้อม เบิ่ง อันเนี้ยจริงจริงแล้วอะ ตำอิฐมันน่ะ มันเป็นดอกสีชมพูเดะสู สีชมพูออกแดงแดงแบบ ชมพูแดงแดงแบบบ่ด่างบ่ดาวหั้นแหม เข้าใจบ่ บัดนี้พอเอื้อย อั่น มี อั่น ดอกสีขาวมาปนแม่นบ่ แล้วเอื้อยซึ่งเอื้อยนี่แยกคอนเทนต์เดะ ตอนแรกเอื้อยปลูกคอนเทนต์ผสมกัน ขาวสลับแดงสลับขาวสลับแดงจั่งซี้แหม ปลูกแบบเอาคอนเทนต์ต่อไป บัดนี้ มาเล็งเห็นเลยว่าปีหนึ่ง โอ๊ย ดอกมันผสมกันไปทั่วไปทีปว่ะ เอ้ย บ่แม่นปลูกแยก ปลูกผสมกัน ห่ามันนี่ก็ได้ สองนาทีแล้ว ปลูกผสมกันบัดนี้ ความที่ว่ามันเป็นดอกสีแดงตำอิฐน่ะ ดอกสีชมพูบานใหญ่สีแบบสดเลยเดะ มันเลยกลายพันธุ์ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของดอกสีขาว ซุมโตนึกออกบ่ เออ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันด่าง เพราะว่ามันมีความด่างของสีแดง โอ๊ย เว้าวนไปวนมาไป ไปเบิ่ง นี่คือดอกสีขาวล่ะ อันนี้คือดอกสีขาว เบิ่งช่อใดเนาะ เออ ช่อพี้ดีกว่า เออ นี่อันนี้ชัดเจน เห็นบ่ นี่คือตำอิฐนี่มันสิเป็นดอกขาวบริสุทธิ์เดะ ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เออ นี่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 คล้ายๆไทบ้าไทบ้า เออ นี่นี่ อ่ะ คล้ายๆตัวนี้เด้อ อันนี้ขาวจั่งซี้เลย แต่ว่าดอกน้อย ขาวจั่งซี้เลยเดะล่ะ แต่ว่าดอกน้อย บัดนี้พอเอื้อยเอาสีแดงมาปลูกปน มันกลายเป็นดอกด่าง เห็นบ่ มันดอกด่างแบบนี้ ซุมโตเข้าใจบ่ว่าเอื้อยปลูกแบบด้วยความไบโพลาร์ของเจ้าของอะ เอาความไบโพลาร์ของเจ้าของปลูกแบบบ่มีความรู้ปลูกไปจั่งซั้น นี่ซุมโตเห็นบ่ ดอกโป๊ยเซียนสีเขียว แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเทียบกับมือ นิ้วมือเอื้อยอะ เอื้อยเป็นคนนิ้วใหญ่ เล็บใหญ่เห็นบ่ นี่คือเขียว แต่ว่าข้อ ข้อดีของมันคือ ข้อดีเด้อ เอาข้อดีก่อน มันดอกใหญ่ เห็นบ่ มันดอกใหญ่ มันดอกใหญ่เดะ มันดอกใหญ่ก็คล้ายคล้ายกับสีแดง แต่ว่าข้อเสียของมันคือ มันดอกต้นหนึ่งอะมีดอกแค่ ต้นหนึ่งมีดอกแค่สองดอก ซุ ซุโตเห็นบ่ มันบ่ค่อยมีดอกแหมล่ะ เบิ่งเอื้อยสิให้เบิ่งกระถางดอกสีเขียว เอาสลับไปเป็นมุมกว้าง เออ นี่ นี่คือกระถางของต้นสีเขียว ขึ้นมาปึ๊บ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  จั่งซี้แหม นี่คือ ดอกโป๊ยเซียนที่ผสมเองคลิปห้านาทีกว่าแล้ว เออ บัดนี้ ก็เลยมานั่งวิเคราะห์เดะบัดนี้ มานั่งวิเคราะห์ว่าเป็นหยังดอกโป๊ยเซียนมันคือกลายเป็นสีผสมกันไปทั่วไปทีปแท้ วิเคราะห์ได้แล้วว่า โอ้ มันมีความไบโพลาร์คือจั่งจะคนปลูก คนปลูกก็ไบโพลาร์ดอกไม้ก็เลยออกมาเป็นไบโพลาร์จั่งซี้แหมล่ะ เออ จั่งซี้ล่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะ เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มันสิหกนาทีแล้ว ลาไปก่อน เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อว่าเอื้อยสิพาไปเบิ่งหยัง ไปเบิ่งความม่วนอุ้ยปุ้ยของเอื้อยนี่ล่ะ ตามสไตล์ Madam Sri หัวหน้าคณะม่วนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บาย